มันก็เลยเนาะเฮ็ดให้นะครับเนาะบรรพบุรุษเฮานะครับติดกับดักนะครับเนาะติดกับดักแบบว่า อ่ารัฐบาลซอยนะครับเนาะเคยเฮ็ดได้เนาะจากข้าวโลละห้าบาทสิบบาทเนาะปุ๋ยโลละสามร้อย สี่ร้อยนะครับโอ้ยปุ๋ยโลละพุ่นนะกระสอบละนะครับเนาะสามร้อย สี่ร้อยเดี๋ยวนี้กระสอบละพันกว่าบาทเนาะครับเนาะพันสอง พันหกเนาะบ่ว่าจะเป็นสิบห้าบ่ว่าจะเป็นสี่สิบแฮงแพงนะครับสี่สิบศูนย์ศูนย์นะนะครับเนาะเฮ็ดนาตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าขาดทุนขาดทุนทุกปีแต่ว่ามันติดกับดักแล้วมันถอนตัวบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินคันบ่เฮ็ดชาวบ้านก็ว่าโอ้ยนามึงดีๆน้ำก็มีมึงคือบ่เฮ็ดนะครับมึงคือปล่อยผู้อื่นเฮ็ดมึงคือซัวแท้ อันนั้นคือคำเว้าชาวบ้านเนาะคำเว้าคนนะครับเนาะเฮาอย่าไปติดกับดักหม้องหั้นเด้อนะครับเนาะเพราะว่า ชาวบ้านเขาก็เฮ็ดตามบรรพบุรุษก็เฮ็ดตามๆกันไปตอนนี้มีสื่อออนไลน์เด้อนะครับเนาะลองหาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งจะหลุดพ้นจากขุดจากไถจากดำเราไปขายข้าวโลละห้าบาทสิบบาทนะครับลงทุนมันหมดหลายกว่านั้นถ้าคิดเบิ่งถ้าคำนวณเบิ่งดีๆเวลาสามเดือนสี่เดือนเนาะครับเนาะในการเฮ็ดนาแล้วก็ทิ้งเวลาไปเนาะครับอีกประมาณอ่าแปดเดือนเนาะครับบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะครับเนาะอ่าลองมาปลูกป่าปลูกไร่อ่าปลูกป่าเนาะติดหัวติดสวนติดไร่ติดนาเนาะครับเนาะติดป่าอ้อยติดป่ามันไว้ดูนะครับเนาะมันสิเปลี่ยนแปลงอนาคตเฮาได้บ่